หนึ่งสองสามอ่ะแม่ลุยเลย
เอาถอดถอดไอ้นี่ออกก่อนเพราะว่ามัน แสงมันต้องถอดตัวนี้ให้
แป๊บหนึ่งนะ
ทำไมไม่ไปดูได้ไปดูไปดูคอนเปล่า
สว่าง
ทำไมไม่ไปอ่ะ
แล้วก็บอกว่าเสื้อยังซักไม่เสร็จ ต้องตี
หนึ่งสองสาม
ไหนดูที่มันมันดูวันที่สิบสี่ดูว่าวันสี่กันยา
สี่กันยา ถ้าหนูใส่
สี่กันยาเหรอ
มาครับใครถ่ายต่อมาเลยครับ
ไปเลยไม่ต้องเขินเร็วๆไปเร็วน้องถ่ายด้วย
ได้ครับมา
สิบสี่กันยาวันเสาร์
วันเสาร์ใช่ไหม เฮียหมูเขาติดต่อมาว่าจะบารมีโชว์สองน่าจะเป็นสิบสี่กันยา
โอเค
เท่าไหร่นะกันยา
กันยาวันเสาร์
สิบสี่กันยาโอเคเลย
สถานที่เขาแจ้งอีกทีแต่วันนี้เมื่อเมื่อเมื่อตอนเมื่อตอนแรกอ่ะเขาพูดแล้วว่าน่าจะเป็นที่เซ็นทรัลอยุธยาแต่เดี๋ยวเขาบอกว่าที่ไหน
วันเสาร์ กลับเจ็ดโมงเช้า
มาเลย เฮ้ยขอบคุณครับเห็นถุงเขียวตกใจ
อันนี้ก็รุ่งฟ้าถ่ายรูปกัน FC นะ
เพื่อนถ่ายให้ได้เลย
หนึ่งสอง
ผมจะถ่ายนี่ละจับแล้ว
ครับ
นะ
มาแล้วคนต่อไปมา
ไปเลยค่ะไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้
เป็น
อ้าวเขาเปลี่ยนท่าแล้วเธอไม่เปลี่ยนท่านะมัวแต่ตุยอ่ะ มัวแต่เขิน
มาครับคนต่อไป กล้องอยู่ไหนครับ
เธออย่าเขินนะ เหลือใครอ่ะ
ได้ครับ
เปิดแฟลชไว้ด้วยเหรอคะหรือว่าไงอ่ะ ใช่ไหมไม่ต้องไม่ต้องแฟลชก็ได้ค่ะมันมีไฟ
เฮ้ยกันถ่าย
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้ถ่ายเต็มตัวนะ
ขอบคุณครับใช่ครับ
อ่า
ไม่
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาครึ่งตัวว่าน้อง
โอ้
กล้องแม่อยู่ไหนครับ
เดี๋ยวเก็บค่าละสามร้อยเลยนะ
มาครับกล้อง
หนึ่ง สอง โหไม่คือกล้องเราเลยวะหนึ่งสองสาม โอเค
ขอบคุณครับ
ซื้อนู่นเลยอ่ะ ใช่
มาครับคนต่อไปมาเลยครับ
โอเค โอ้โหคิวยาวเลย
เจ๊ถ่ายกันด้วยนะ
ขอบคุณครับ
สภาพเป็นยังไง
ต่อตรงนู้นก็ได้ ต่อตรงนู้นก็ได้ ไปเลยเนี่ยต่อตรงนั้นก็ได้ค่ะ
ถ้าเป็นบ้านเหมือนท่าแบบอมยิ้มแก้มทำแล้วเหมือนเหมือนปวดฟันอ่ะ
วายแม่ตก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ตรงนี้ไม่ใช่แถวนะ ไปเลยจ้า แถวว่าตรงนู้นแหละแถวว่าตรงนู้นแหละตรงนี้ไม่ใช่แถว
ถ่ายถ่ายน้องแนทอีกสองนาทีเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป ไปไปดูน้องนุ่นนะครับ
จับได้เลย
อันนี้พี่แนท อ๋ออันนี้พี่เขาอยู่ในด้อม เดี๋ยวเราไปถ่ายกันทีหลัง
กุ้งไงคิ้วไงคิ้วอ่ะน่ารัก
เอาเอารีบถ่ายนะผมจะย้ายไฟแล้ว
หนึ่งสอง
ถ่ายได้ประมาณสามนาที
อ๋อเหมือนนี่ไงเหมือนเราคิดภาพดูว่าเราไปหยิบลูกส้มมาแล้วไว้หน้าเรา
โอเคขอบคุณนะครับคุณป้าไปไปดูน้องนุ่นกันสลับน่าจะมีน้องนุ่นไม่ ไฟมาแล้ว
สลับกัน
ไหนแถวอยู่ไหน
นี่แถวนี้ ของหมูตั้งนั้นแหละแถวมาตรงนี้
เอา
หมูมันมืดข้างตรงนี้ทานตั้งนั้นอ่ะ
ฮะ
ที่หมูตั้งผมดีกว่า เดี๋ยวมันจะมืดข้าง ไม่ได้แถวมาอยู่ตรงกลาง โอเคเงี้ยแจ๋ว
อันนี้ที่แถวใช่ไหม เสียงเข้า
อ่า เงี้ยสว่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หมูถ่ายให้นี่ไง กล้องนี่หมูถ่ายให้
ตัวไหนกล้องเอามือถือตอนนี้กล้องกล้องใหญ่ยังยังยัง
เอาเอากล้องเฮียหมูถ่ายให้ก็ได้
ได้ไฟเฮียหมูมา
อันนี้มันถ่ายวิดีโออยู่
ได้ไฟเฮียหมูมาสว่างเขาแวบเลยแจ๋วเลยเอามาคนต่อไปมาเลยจ้า
ตอนนี้ถ่ายตอนนี้ถ่ายวิดีโออยู่
คนต่อแถวมาเลยจ้า
ถ้าหนึ่งย้ายย้ายมุมก่อนเสียเสียมันตีกัน ขอขอเข้าตรงนี้นะครับ อ่า อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ น้องนุ่นมาถ่ายรูปกับ เอฟ ซี นะครับ โทษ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 
มาเลยครับมาเลยครับ
กล้องกลับมาทีเถอะ โอ้โหไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ได้อ่ะ
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยจ้า
กล้องมันไม่ได้อ่ะ
คนให้เขาตกแต่งหน้าจอให้ลูกใครยังไม่ทันเลยนะครับมาเลย
แสงมันไม่เข้า ตอนนี้น้องกำลังถ่ายรูปกับ เอฟ ซี อยู่นะครับ
ถ้ากระตุกหน่อยไม่เป็นไร
แถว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 
เช้าจะไม่กระตุกหน่อย ตอนนี้คนรับแสงจะดีกว่าต้องเล่นตรงนี้
วันนี้ เอฟ ซี มารอแบบว่าไม่ยอมกลับเลยนะผู้ชมครับโอ้ เอามา อ้าวเขาเอามือถือนี้ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองดีหนึ่งสองสามโอเคเอา มาฮะ ผมถ่ายได้อีกครั้งหนึ่งนะผมจะถ่ายจะนี่ละมามาเอามากล้องมากล้องมา
ได้ได้ได้รูปเลยใช่ไหมน้องนุ่น
ไม่ผมไม่ได้ถ่ายนี่เอามา กดเวียนไปแล้ว
มาเลยครับเข้ามาเลยครับ
เป็นตากล้องแล้วคุณ โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งสองสามโอเคครับมา ครับผมบ๊ายบาย
พี่หมูสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ครับสวัสดีครับ
ระวังก่อน
ไม่ได้เลย
โอเคต่อมาต่อแถวเลยครับต่อมา หมดแล้วนะ เข้าเลยครับ อ่ามีใครจะถ่ายไหมครับมีใครจะถ่ายไหมครับ แหมวันนี้
เดี๋ยวรถถ่ายไม่ได้
อ้าวมา
เซลฟี่อย่างเดียวแล้วเพราะว่าใช้ไม่ได้แล้ว ครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้แฟนคลับมารอถ่ายรูปเพียบเลยท่านผู้ชม ได้ไฟเฮียหมูช่วยเนี่ยไม่งั้นมืดตึ๊ดตื่นเลย
เป็นค่ะ ไหนไหนพี่เราตัดมาก่อน พี่เข้าก่อนเลย
น่าบ้านบ้านชัตเตอร์น่าจะไปแล้ว
พระเอกยังอยู่นู่นอยู่นะ
นี่เซลฟี่กันนะครับมาดูเซลฟี่บ้าง
ดูได้นะแต่มาดูเลย
โอ้โห ไม่ได้เข้าใช่ไหม มาขอเยอะเพิ่มกล้องใหญ่พังไปแล้วเดี๋ยวฝนโดนเล็กถ่ายเหมือนมาเตอร์ไม่ติดเลยนี่ หนึ่งสองสาม
อุ้ยหล่อเกิน
นี่ นี่หนึ่งสอง อีกลูกหนึ่ง หนึ่งสองสาม
เอาเสียงไหม
อ่าเยี่ยมครับ
วันไหนจะไปวันไหนเนี่ย
สามไงบะบะ
สามนะ
เอองานหนูอะพ่อหนูอะ ฮะไปทุกที่อ่ะ <laughs> ไปทุกที่อ่ะ
เดี๋ยวรอสิบเจ็ดแล้วกัน
พี่ให้ผมถ่ายแล้วเอาเสียงไปใช้ผมจะให้ใหม่
จะไม่เอา
ได้ได้
ไม่เอากล้องเลย
ได้โอเค
มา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  วันนี้กล้องจับไม่ได้แล้วเพราะกล้องพังไปแล้วจับมือถือกันมา
ทำอะไรอ่ะ
จะถ่ายให้ไง
ถ่ายวิดีโอเหรอ
ถ่ายมือภาพนิ่งไง เอาก็จะหนูจะไปเซลฟี่อ๋อเซลเซล เซลฟี่สวยกว่ามันเป็นสไตล์ของคนถ่ายภาพนิ่งแต่เซลล์มันแบบมันแบบไป เชื่อผม แล้วคุณจะมียอดไลค์บานเลย เก็บบรรยากาศนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าปิดไฟผมนี่ไม่ได้ไม่ได้แสงเลยนะ เนี่ยปิดไฟแล้วมืดนี้เลย พอจะเปิดมากก็สว่างเกิน แสบมาก นี่ นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร
ไม่มา ก็ห่างจากบ้านแค่ห้าโล
เออพี่พี่นุ่นบ้านก็อยู่อยุธยาเนาะ
กฤษดาก็โอ้อยากกฤษดาไม่มา คนลื่นคนลื่น ลื่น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  เอกกฤษดาอยู่นู่นนะนู่นกฤษดา กฤษดาอยู่นู่นนะครับ กำลังเซ็นอะไรไม่รู้ฮะ นี่เซ็นลายเซ็นนะครับ
เนี่ยเขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นจะตีสามแล้ว
ที่ไทยอ่ะ ห่างกันสองชั่วโมง
ไทยก็ตีหนึ่งตีหนึ่งตีสองตีสามห่างกันสองชั่วโมง
ตอนนี้เดี๋ยวสีฟ้ามาเดี๋ยวรอสีฟ้า
ตอนนี้ยังอยู่ครบนะแนทนุนุ่นสามคนครบหมดเลย จะจบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จบไปแล้ว ก็เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศต่อ เรียกกฤษดาหน่อยดิ โอเค ก็ถ่ายกฤษดาก่อน กฤษดาถ่ายกฤษดาหน่อยว่าตกใจหมดเลยผมมา
มามาตอนหนูพอดีเลย
นี่ไงไฟก็เชื่อมไฟให้
มาตอนที่เขา กล้องมาเนี่ยค่ะเอาแฟลชมาให้แล้ว
เอา แป๊บนึงไปเอา
แต่พี่นุ่นเอาไปได้เห็นคนทำทำ ถึงเลยนะ
กฤษดา แบกรักมานาน มานานหัวใจเกินทน อ้างบ้าง จำเนื้อไม่ได้ หากคนมาพบแก้วตา เมื่อคืนก็โหยหา อ่าตอนนี้พาทุกท่านมาพบกับ น้องนุกนะฮะ พระเอกโอป้าของเรานะครับ
มันน่าจะมันน่ามันน่า มันน่าจะผ่าน มาทุกงานก็ถ่ายคุณกฤษดาทุกงานเลย กว่าจะได้เจอกันอีก
หัวใจดวง ฝากไว้ จำร้องได้นะผมจำเนื้อเพลงไม่ได้แต่ผมร้องเพลงเพราะแต่ผมจำเนื้อไม่ได้ เป็นเธอได้ไหม
นี่นี่เห็นไหมเป็นเธอ
เป็นเธอได้ไหม อันนี้ไลฟ์สดวิดีโอ
อันนี้ไลฟ์สดอันนี้
เราทำท่านี้กันก่อนนี่หนึ่งสองสาม
เฮียร้องได้ด้วย
นี
เขาบอกเฮียร้องเพราะอ่ะ
่ เอาท่าอะไรดีนี่หนึ่งสองสาม นี่เคยถ่ายไหม
เฮียเฮีย
ไม่มี
เฮียบอกน้องไปสิว่ากล้องพังไปแล้ว
อืม
ตากฝนไม่ยอมเก็บด้วย
กล้องพังไปแล้ว เห็นบอกไม่หยิบกล้องมากล้องพังไว้ตัว
อืม ให้เก็บไม่ยอมเก็บ
ดามานี่ขอหนึ่งนาทีนี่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 ไหลอยู่หนึ่งนาทีพอ เดี๋ยวทำคลิปแยกเลย
เดี๋ยวเอา